เรามาเริ่มกันที่รหัสแรกเลยนะคะ รหัสนี้นะคะ รหัส EFV-C110 ค่ะ สำหรับสีใหม่นะคะ จะวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 3 สีค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นสีที่วางจำหน่ายก่อนหน้านี้ให้ด้วยนะคะ ฟังก์ชันหลักๆนะคะ ที่มากับรุ่นนี้ก็จะเป็น World Time นะคะ แล้วก็การจับเวลานับเวลาถอยหลัง สัญญาณแจ้งเตือนต้นชั่วโมง ตั้งปลุกนะคะแล้วก็ฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ เป็นโหมดบันทึกข้อมูลค่ะ อย่างเช่นการบันทึกหมายเลขโทรศัพท์ หรือว่ารหัสสำคัญสำคัญอย่างนี้นะคะ ก็สามารถบันทึกเข้าตัวนาฬิกาตัวนี้ได้เลยนะคะ สูงสุดนะคะได้ถึง 30 รายการค่ะ แล้วก็ชื่อนะคะก็ได้ตัวอักษรสูงสุด 8 ตัวอักษรนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะก็สูงสุด 16 หลักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองบันทึกข้อมูลตรงนี้ด้วยนะคะ ก็สำหรับวัสดุรุ่นนี้นะคะ ตัวเรือนและสายนะคะ จะเป็นวัสดุสแตนเลสค่ะ แล้วก็ขอบหน้าปัดนะคะ สีดำแบบนี้นะคะ จะเป็นวัสดุอลูมิเนียมค่ะ ส่วนกระจกนะคะ จะเป็นกระจกมิเนอรัลค่ะ แล้วก็มีปุ่มมาให้ด้วยกันทั้งหมด 4 ปุ่มนะคะ นี่เลย สำหรับฝาหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นฝาหลังแบบอัดนะคะ บานพับนะคะ จะเป็นบานพับแบบบีบนะคะ ตัวสายแล้วก็ตัวเรือนเนี่ย material แบบค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็แข็งแรงนะคะ ดูทนทานนะคะ แข็งแรงดีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาวัดขนาดตัวเรือนกันนะคะ สำหรับขนาดตัวเรือนนะคะ ตัวเรือนรุ่นนี้จะอยู่ที่ 48.2 นะคะ แล้วก็เราจะวัดขนาดตัวขอบหน้าปัดให้ด้วยนะคะ ก็จะอยู่ที่ 43.8 นะคะ อันนี้นะคะสำหรับเครื่องวัดอันนี้บางทีมันจะห่างกัน กับในข้อมูลประมาณ 1 มิลอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ นี่เลย แล้วก็สำหรับตัวหน้าปัดเลยนะคะ หน้าปัดเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ 36.6 ค่ะ แล้วก็เรือนนี้ค่อนข้างหนานะคะ เป็นนาฬิกา2ระบบเนาะ เป็นทั้งดิจิตอลและเข็ม ความหนาจะอยู่ที่ 13.9 นะคะ ตัวเรือนนี้ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักนะคะ รุ่นนี้ แอดมินอาจจะจับไม่ค่อยถนัดหน่อยนะคะ เพราะว่าใส่ถุงมือเนาะ นี่เลยค่ะ 50 นะคะ เป็นตัวเรือนที่ใหญ่ค่ะ ก็คือทำมาให้สำหรับคุณผู้ชายที่ชอบนาฬิกาทรงสปอร์ต แล้วก็เรือนใหญ่นะคะ สำหรับข้อเสียเลยของรุ่นนี้นะคะ คือเขาไม่มีไฟมาให้นะคะ แล้วก็ ตัวจอดิจิตอลเนี่ย จริงๆแล้วค่อนข้างมืดนะคะ มองแบบว่าถ้าออกแดดเนี่ยน่าจะมองลำบากนิดนึงนะคะ คือเขาน่าจะทำตัวจอดิจิตอลเนี่ยเพื่อให้เวลาเราใช้งานเรื่องโหมดต่างๆเนี่ยฟังก์ชันต่างๆเนี่ยให้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีบลูทูธนะคะ การปรับตั้งค่าต่างๆก็จะใช้ปุ่มทั้ง4ปุ่มนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ตัวพรายน้ำที่เขาให้มาเนี่ยจะให้มาเฉพาะตัวเข็มชั่วโมงกับเข็มนาทีเท่านั้นนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูสี
ต่อไปนะคะ
คือตัวสีทองนะคะ ตัวนี้จะออกทองทองเหลืองๆนะคะ เป็นเหลืองอ่อนๆนะคะ ซึ่งเป็นหน้าปัดที่สีแปลกที่สุดเลยค่ะ เพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยตัว edifice เนี่ยจะไม่ค่อยมีสีแบบนี้ออกมานะคะ สีทองนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ สีนี้คิดว่าน่าจะเป็นสีที่ขายดีนะคะ เป็นสีดำค่ะ แล้วก็ข้อดีของรุ่นนี้นะคะ ราคาจะไม่ได้แพงมากนะคะ จะอยู่ราวๆ 2,000 นิดๆนะคะ ไม่เกิน 3,000 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างต่ำนะคะ ราคาแบบไม่ได้แรงมากสำหรับตัว edifice เนาะ แล้วก็อีกอย่างดีไซน์เนี่ยค่อนข้างเท่ แล้วก็ก่อนหน้านี้สีที่ออกมาเนี่ยก็พอขายได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูฟังก์ชันตัวบันทึกข้อมูลนะคะ เผื่อใครอยากจะ นำรุ่นนี้ไปใช้บันทึกข้อมูลอย่างเป็นฟังก์ชันเด่นๆของรุ่นนี้นะคะ ว่าแบบมีการปรับตั้งค่ายังไงนะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะมาสอนในฟังก์ชันนี้ให้ด้วยนะคะ มาค่ะ เรามาดูฟังก์ชันที่บันทึกข้อมูลกันนะคะ เผื่อใครสนใจที่จะใช้ฟังก์ชันนี้สำหรับการบันทึกรหัสสำคัญนะคะ อย่างรหัสตู้เซฟ หรือว่ารหัสการเข้าบัญชีอะไรต่างๆที่สำคัญในชีวิตเราเนาะ เราอาจจะมาบันทึกไว้ตรงนี้ละกัน อันดับแรกนะคะ เรากดที่ปุ่มซ้ายล่างค่ะ มันก็จะเข้าโหมดมาหน้านี้นะคะ ให้เรากดปุ่ม ซ้ายบนนะคะ กดค้างนะคะ เขาก็จะขึ้นกระพริบแบบนี้นะคะ เราก็กด ตั้งชื่อเลย ประมาณนี้ กดเลื่อนนะคะ ก็กดที่โหมด เราจะตั้งสัก2ตัวแล้วกันนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันยังเลื่อนไม่ครบ8หลักเนี่ย เราก็จะยังไปตั้งตัวเลขไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็กดเลื่อนไปเลย นี่นะคะ เขาก็จะขึ้นแบบนี้ เล็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็ใส่ตัวเลขได้เลยค่ะ นี่นะคะ กดได้ทั้ง2ปุ่มเลยนะคะ ได้หมดเลย ประมาณนี้ สมมุติรหัสนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกดปุ่มนี้ ปุ่มซ้ายบน อันนี้ก็คือการบันทึก รายชื่อที่1ของเรานะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ ทีนี้เราจะกดออกเลย มาหน้านี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะดูรหัสนะคะ รหัสที่เราบันทึกไว้นะคะ เราก็กดไปที่โหมดเดิมเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นแบบนี้ เราก็กด ซ้ายบนนะคะ เพื่อดูรหัส เสร็จแล้วเราก็กดออก แบบนี้เลยค่ะ ทีนี้ถ้าเราจะลบรหัสที่เราบันทึกไว้นะคะ เราก็เข้าที่โหมดเหมือนเดิมค่ะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็ กดแบบนี้ กดค้าง แล้วกด2ปุ่มนี้พร้อมกันนะคะ เพื่อเคลียร์นะคะ นี่เขาก็จะขึ้นเคลียร์เลย แล้วก็กดปุ่มนี้ ทีนี้ข้อมูลอันนั้นนะก็จะลบออกไปแล้วนะคะ นี่เลย แล้วถ้าเกิดเราบันทึกมากกว่า1ใช่ไหมคะ การที่เราจะกดเลื่อนดูเนี่ย เรากดได้จากปุ่มนี้เลยนะคะ ถ้าเราเข้าโหมดมาแล้ว มาถึงชื่อเรานะคะ นี่เลย เราก็เลื่อนจากปุ่มขวาล่าง เพื่อดูรายชื่อที่1 รายชื่อที่2 อะไรแบบนี้ อย่างเงี้ยได้เลยนะคะ แล้วถ้าเราจะลบนะคะ เหมือนเดิมเราต้องกดปุ่มนี้ค้างนะคะ แล้วก็กด2ปุ่มนี้เพื่อเคลียร์นะคะ ง่ายมากค่ะ ฟังก์ชันนี้ เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะคะ ก็ครบแล้วนะคะ ทั้ง3สีนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นราคาแล้วก็รุ่นให้นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาก็เคลมว่าแบตเตอรี่เนี่ยให้ถึง10ปีเลยนะคะ แต่อันนี้เราก็ไม่เคยลองใช้จริงๆนะคะ ว่ามันถึง10ปีไหม เพราะว่ารุ่นนี้ยังวางจำหน่ายไม่ถึง10ปีนะคะ ถ้าเกิดใครใช้ไปแล้วแบบ ถึง10ปีเนี่ย ยังไงมาคอมเมนต์หน่อยนะคะ แล้วก็สำหรับนาฬิกาเนี่ย หลายท่านน่ะอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เขาเคลม ถ่าน 10 ปีเนี่ยแต่ทำไมเราใช้แล้วมันไม่ถึง 10 ปีเนี่ยบางทีนาฬิกาที่อายุการใช้งานยาวๆเนี่ยนานๆเนี่ย คือการกินไฟเนี่ยมันอาจจะเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าใครเนี่ยดูแลรักษานาฬิกาอย่างดีเนี่ยแน่นอนว่ามันเกิน 5 ปีแน่นอนค่ะ ยังไงก็ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปรุ่นต่อไปเลยนะคะ และสำหรับรุ่นที่2นะคะเป็นรหัส EFV-650 นะคะสำหรับรหัสนี้นะคะเป็นรหัสใหม่เลยค่ะยังไม่มีรหัสนี้วางจำหน่ายนะคะแต่ว่าหน้าตาแบบนี้เราเคยเห็นแล้วใช่ไหมคะสำหรับลายผลิตภัณฑ์ edifice เนาะซึ่งไม่ได้ดูแบบ ว้าวเท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้ดูแปลกใหม่เท่าไหร่เลยค่ะแล้วก็รุ่นนี้นะคะเขาก็จะวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด3สีเหมือนกันนะคะ เรามาดูวัสดุกันก่อนนะคะตัวเรือนและสายนะคะก็เป็นสแตนเลสนะคะสำหรับสายนะสายแบบนี้เป็นลายที่ค่อนข้างขายดีนะคะเป็นลายที่นิยมค่ะแล้วก็สวยดีไซน์แบบมันก็เรียบๆเนาะเรียบๆเข้ากับหน้าปัดนะคะ สำหรับตัวปุ่มนะคะจะมีปุ่มจับเวลามาให้นะคะแล้วก็มีเม็ดมะยมสำหรับตั้งเวลาและวันที่นะคะ แล้วก็ กระจกรุ่นนี้ก็เป็นกระจกมิเนอรัลนะคะ สำหรับฝาหลังรุ่นนี้นะคะ ฝาหลังจะเป็นฝาหลังแบบเกลียวแบบนี้นะคะ กันน้ำที่100เมตรนะคะ ตัวรุ่นก่อนหน้านี้ก็กันน้ำที่100เมตรเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้อาจจะลืมแจ้งไปนะคะแล้วก็ตัวบานพับเหมือนกันเลยค่ะจะเป็นบานพับแบบกด แบบนี้นะคะ บานพับแบบนี้ edifice เขาจะใช้บานพับแบบนี้แหละสไตล์แบบนี้เลย สำหรับตัวหน้าปัดเขียวเนี่ยเป็นสีเขียวที่ค่อนข้างหาคนใส่ยากมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นสีเขียวที่ค่อนข้างแบบ โดดเด่นเลยค่ะอันนี้น่าจะเป็นสีที่ออกยากนิดนึงเนาะแล้วก็ข้อดีเหมือนกันเลยค่ะราคาไม่ได้แรงไม่เกิน 3,000 บาทนะคะจับต้องได้นะคะแล้วก็วัสดุดีเนาะสำหรับใครที่เคยใช้นาฬิกา edifice อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะถูกใจราคาประมาณนี้แหละเนาะ แล้วก็รุ่นนี้ง่ายๆเลยฟังก์ชันหลักๆก็คือแค่มีตัวจับเวลาเข้ามานะคะ สำหรับการจับเวลานะคะก็จะใช้ควบคุม2ปุ่มนะคะปุ่มกดเริ่มจับเวลานะคะจะใช้ปุ่มขวาบนนะคะ แล้วก็จะกด1ครั้งนะคะ เข็มจับเวลาเขาก็จะวิ่งแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะหยุดนะคะเราก็กดปุ่มขวาบนอีก1ครั้งค่ะ แต่ถ้าเราอยากจะรีเซ็ตนะคะ เราก็กดที่ขวาล่าง1ครั้งค่ะ แบบนี้นะคะคือใช้งานง่ายนะคะรุ่นนี้ แล้วก็ขนาดตัวเรือนนะคะ ขนาดตัวเรือนที่รวมเม็ดมะยมนะคะ ก็จะอยู่ 40 ประมาณ 45.2 นะคะ ถ้าขอบตัวเรือนนะคะ ก็จะอยู่ที่ 41.2 นะคะ ถ้าหน้าปัดเลยนะคะ หน้าปัดเลยก็จะอยู่ประมาณ 36.7 นะคะ แล้วก็ความหนาของตัวเรือนนะคะ ก็จะอยู่ที่ 11.3 นะคะ อันนี้จะไม่ได้หนามากนะคะ ไม่เท่ากับรุ่นที่มีทั้งดิจิตอลแล้วก็อนาล็อกเนาะ ค่ะ อันนี้ก็ 48.2 นะคะ อันนี้จะเป็นประมาณเอานะคะ บางทีข้อมูลมันอาจจะแตกต่างจากหน้าเว็บแบบนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเครื่องนี้มันก็อยู่ที่การที่เราแบบว่าขยายเขาออกนะคะ บางทีมันอาจจะไม่ได้เป๊ะๆนะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูทั้ง2รหัสเลยนะคะ ท้ายคลิปนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ อาจจะเหมาะกับคนที่ไม่ชอบนาฬิกาที่แบบดูแบบอวกาศเกินไปอ่ะ หน้าปัดแบบง่ายๆ คลีนๆเรียบๆ แล้วก็ขอแค่ฟังก์ชันจับเวลาอย่างเดียวเนี่ย ก็แนะนำนะคะ แล้วก็พรายน้ำรุ่นนี้นะคะ ก็มีเฉพาะเข็มชั่วโมง แล้วก็เข็มนาทีนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสีอีกสีค่ะ อีกสีจะเป็นหน้าปัดสีน้ำเงินนะคะสำหรับนาฬิกา Casio เนี่ย เขาก็จะมีหน้าปัดมาแบบสีขาว สีเขียว สีดำ แล้วก็สีน้ำเงินประมาณนี้นะคะ ถ้าสีแปลกๆเลยก็คงเป็นตัวสีทองรุ่นก่อนหน้านี้ แล้วก็สีเขียวอันนี้ค่ะ รุ่นนี้คือค่อนข้างเป็นสีที่แบบต้องคนที่ชอบสีแบบนี้จริงๆเนาะ ถึงจะเลือกซื้อไปใส่กันนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นหน้าปัดสีดำค่ะ คิดว่าตัวหน้าปัดสีดำก็จะเป็นสีที่เป็นตัวเลือกแรกสำหรับผู้ใช้เหมือนกันนะคะสำหรับรหัส EFV นะคะ 650 ก็ครบ 3 สีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองใส่กันเลยนะคะ ลองใส่รุ่น EFV-C110 นะคะ แล้วก็สังเกตว่าตัวเรือนนะคะ ค่อนข้างหนานะคะ แต่ก็รอบข้อมือนะคะ สำหรับสายตัวนี้ก็จะเริ่มต้นที่ 15 เซนนะคะ จนถึง 20 เซนนะคะ คนข้อมือใหญ่ๆก็ใส่ได้สบายนะคะ เพราะว่าตัวเรือนหนาแล้วก็ใหญ่ด้วยค่ะ ข้อมือแอดมินใส่ออกมาแล้วประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ ลองใส่ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับข้อมือแอดมินรอบข้อมือก็จะอยู่ที่ 15 เซนนะคะ แล้วก็ตัวสายรุ่นนี้นะคะ เขาก็จะเริ่มขนาดอยู่ที่ 15 เซนจนถึง 20 เซนนะคะ ความกว้างของข้อมือนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่า ถ้าเกิดข้อมือใกล้เคียงกับแอดมินนะคะ ก็ใส่ออกมาแล้วประมาณนี้ก็พอดีข้อมือนะคะ ก็สำหรับกล่องรุ่นนี้นะคะ จะเป็นกล่องตัวสีน้ำเงินตัวนี้นะคะ เหมือนกันทั้ง2รุ่นเลยนะคะ แล้วก็คู่มือนะคะ กล่องด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ก็ฝาปิดแบบนี้ค่ะ คู่มือก็จะอยู่ในกล่องนะคะ แล้วก็มีกล่องขาวอันนี้ครอบอีกทีนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะสนใจสินค้า 2 รุ่นนี้นะคะ สามารถทัก LINE แอดแล้วก็ช่องทางการติดต่อนะคะ ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ